การขยายผลโครงการธรรมนาวา วัง โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดชัยนาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะ ฉบับธรรมนาวา วัง พระราชทานเป็นธรรมทาน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา มาตาปิตุบูชา อาจาริยบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ และพระราชทานหนังสือธรรมะ ฉบับธรรมนาวา วัง ให้แก่โรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ วันอังคารที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา ที่หอประชุมโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษาธิการจังหวัด ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยครูผู้สอนจำนวน1ท่าน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมการขยายผลโครงการธรรมนาวา วัง โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดชัยนาท โดยพร้อมเพรียงกัน เวลา 9 นาฬิกา พลเอกสมบัติธัญวรรณ นายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ เป็นประธานเปิดการขยายผล โครงการธรรมนาวา วัง โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดชัยนาท พร้อมเชิญชุดหนังสือธรรมนาวา วัง จำนวน 177 ชุด มอบให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดชัยนาท
ใน เรื่องราวของกระบวนการศึกษา ใน 8 กลุ่มสาระ เท่าที่ทราบ มีทั้งวิชาการ มีทั้งวิชาชีพ แต่สองอย่างนี้ ทำให้คนเก่งและมีงานทำ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือวิชาชีวิต ที่จะทำให้คนเป็นคนดี เพราะฉะนั้นหลักธรรมธรรมนาวาวังอันนี้ครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับทำให้ คนเป็นคนดี การเป็นคนดี และบวกด้วยกับเป็นคนเก่ง เขาจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ
โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และศึกษาธิการจังหวัด เป็นผู้แทนรับมอบตามลำดับต่อไปนี้ 1. นายนิรุตเข็มเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท 2. นายวานนท์นนทวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท 3. นางพัฒนาพรไทยพิบูล ศึกษาธิการจังหวัดชัยนาท เวลา 9:30 น.ผู้เข้ารับการขยายผลโครงการธรรมนาวา วัง รับฟังการบรรยายหลักสูตรสัจจศาสตร์ โดยคุณครูณัชชาคงณสิริ ครูหม่อน และทีมวิทยากร
วันนี้ที่มาเรียนธรรมะกันนะไม่อยากให้มองเลยว่าเป็นวิชาที่ว่าได้เรื่องแบบที่เป็นเรื่องยากเรื่องที่เข้าใจไม่ได้ มันเป็นวิชา ที่ก่อนหน้านี้ที่เราสอนจิตวิทยากันไม่เคยช่วยเหลือเด็กนักเรียนได้เท่านี้มาก่อนเลย
เวลา 12 นาฬิกา พักรับประทานอาหารกลางวันพร้อมเครื่องดื่ม ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา 13 นาฬิกา รับฟังการบรรยาย การสื่อสารและส่งต่อองค์ความรู้ให้แก่นักเรียน และซักถามโครงการธรรมนาวา วัง โดยพระภาวนาวัชรธรรม พระอาจารย์พนมพร ต่อด้วยรับฟังการบรรยายจากพลเอกสมบัติธัญวรรณ นายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ พร้อมปิดการขยายผล โครงการธรรมนาวา วัง โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จังหวัดชัยนาท